การเปรียบเทียบน้ำหนัก
สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้อาแปะพาเด็กๆมารู้จักกับการชั่งกันนะครับ เด็กๆเห็นเครื่องชั่งสองแขนอันนี้ไหมครับ เจ้าสิ่งนี้จะทำให้เรารู้จักการชั่งกันครับ สิ่งของต่างๆรอบตัวเราทุกอย่างมีน้ำหนักกันทั้งนั้นนะครับเด็กๆ อย่างยาสีฟัน หนังสือ อิฐ หรือสิ่งของเล็กๆอย่างไม้บรรทัดนี้ ทุกอย่างมีน้ำหนักด้วยกันทั้งนั้นนะครับ
เห็นไหมครับว่าสิ่งของนั้นจะต้องทำจากวัสดุแบบเดียวกัน ถ้าสิ่งของมีขนาดใหญ่กว่า ก็จะมีน้ำหนักมากกว่าสิ่งของที่มีขนาดเล็กกว่า แต่ถ้าสิ่งของแต่ละชนิดนั้นทำจากวัสดุที่แตกต่างกัน เราจะไม่สามารถตัดสินได้ว่าสิ่งของที่มีขนาดใหญ่กว่าจะมีน้ำหนักมากกว่าเสมอไป ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องมีตัวช่วยอย่างเครื่องชั่ง เพื่อเราจะได้รู้ความแตกต่างของน้ำหนักสิ่งของแต่ละชนิดครับ
เด็กๆอาจเริ่มใช้เครื่องชั่งน้ำหนักจากเครื่องชั่งสองแขนอย่างง่าย ที่ทำให้เราเห็นความแตกต่างของน้ำหนักสิ่งของสองสิ่งได้อย่างชัดเจน ซึ่งวิธีการใช้เครื่องชั่งสองแขนอย่างง่ายนั้น ต้องพยายามรักษาระดับแขนของเครื่องชั่งทั้งก่อนและขณะชั่งให้อยู่ในระดับเดียวกัน เมื่อใส่ของที่ต้องการเปรียบเทียบน้ำหนักลงในแขนแต่ละข้างของเครื่องชั่ง สิ่งของใดมีน้ำหนักมากกว่าแขนของเครื่องชั่งด้านนั้นจะเอียงลงมากกว่า ถ้าสิ่งของทั้งสองที่นำมาเปรียบเทียบมีน้ำหนักเท่ากัน แขนทั้งสองข้างของเครื่องชั่งอยู่ในระดับเท่ากันเหมือนเดิม เราลองมาชั่งน้ำหนักหนังสือสองเล่มนี้กันดูนะจ๊ะ เอ้าเด็กๆ ช่วยอาแปะนำสมุดใส่เครื่องชั่งหน่อยสิจ๊ะ หนังสือเล่มไหนหนักกว่ากันเอ่ย รู้กันหรือยังครับ เด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าหนังสือเล่มที่มีขนาดใหญ่กว่านั้นมีน้ำหนักมากกว่าหนังสือที่มีขนาดเล็กกว่าครับ เพราะเครื่องชั่งเอนไปทางด้านของหนังสือเล่มใหญ่ เช่นเดียวกับอิฐก้อนใหญ่กับอิฐก้อนเล็กก็เหมือนกันนะจ๊ะ เด็กๆเห็นไหมว่าแขนของเครื่องชั่งเอนไปทางอิฐก้อนใหญ่มากกว่า ดังนั้นอิฐก้อนใหญ่จึงหนักกว่าอิฐก้อนเล็กจ้า
เป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเด็กๆ เปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของกันได้แล้วใช่ไหมล่ะ อย่าลืมนะว่าสิ่งของนั้นจะต้องทำจากวัสดุแบบเดียวกัน ถ้าสิ่งของมีขนาดใหญ่กว่า ก็จะมีน้ำหนักมากกว่าสิ่งของที่มีขนาดเล็กกว่า แต่ถ้าสิ่งของแต่ละสิ่งนั้นทำจากวัสดุที่แตกต่างกันไป เราจะไม่สามารถตัดสินได้ว่าสิ่งของที่มีขนาดใหญ่จะมีน้ำหนักมากกว่าเสมอไป เราจึงต้องใช้เครื่องชั่งในการพิสูจน์ เพื่อให้เราได้รู้ความแตกต่างของน้ำหนักของสิ่งของแต่ละชนิดครับ เด็กๆอย่าลืมไปลองชั่งน้ำหนักด้วยเครื่องชั่งของจริงกันดูล่ะ แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะเด็กๆ สวัสดีครับ
มาเปรียบเทียบน้ำหนักของอิฐกับหมอนกันนะเด็กๆ เด็กตอบได้ไหมเอ่ยว่าระหว่างอิฐและหมอนอะไรหนักกว่ากัน เด็กคงเห็นแล้วนะครับว่าแขนของเครื่องชั่งเอนไปทางด้านของอิฐมากกว่า ดังนั้นอิฐจึงมีน้ำหนักมากกว่าหมอน แม้ว่าจะมีขนาดเล็กกว่า นั่นเป็นเพราะว่าน้ำหนักของสิ่งของต่างชนิดกันไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดเสมอไป อย่างเช่น แก้วน้ำกับกล่องกระดาษ แม้ว่าแก้วน้ำจะมีขนาดเล็กกว่ากล่องกระดาษ แต่เมื่อนำมาชั่งน้ำหนักเพื่อเปรียบเทียบกันแล้ว แก้วน้ำที่มีขนาดเล็กกว่ากลับมีน้ำหนักมากกว่ากล่องกระดาษ ซึ่งขนาดใหญ่กว่าครับ เด็กๆเห็นหรือยังเอ่ย ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เด็กๆจะได้สนุกสนานกับการเปรียบเทียบน้ำหนักด้วยเครื่องชั่งสองแขนกันแล้ว ไปกันเลย
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนข้อไหนกันแน่
หลังจากที่น้องๆ ได้เรียนรู้เรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนักกันไปแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาทดสอบความรู้กันแล้วล่ะค่ะ น้องๆ ลองบอกหน่อยนะคะ ว่าภาพการชั่งน้ำหนักเหล่านี้ ตรงกับคำตอบในข้อใด เริ่มกันเลยค่ะ ภาพนี้ตรงกับข้อใด
เป็นยังไงบ้างจ้าเด็กๆ เปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งของกันได้แล้วใช่ไหมล่ะ อย่าลืมนะว่าสิ่งของชนิดเดียวกัน อันไหนมีขนาดใหญ่กว่าจะมีน้ำหนักมากกว่า ส่วนสิ่งของต่างชนิดกัน ขนาดไม่สามารถบอกได้ว่าสิ่งไหนหนักกว่ากัน เราต้องใช้เครื่องชั่งในการพิสูจน์ เด็กๆอย่าลืมไปลองชั่งน้ำหนักด้วยเครื่องชั่งของจริงกันดูล่ะ แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะเด็กๆ สวัสดีจ้า